อาณาจักร ‘นางบี อีซี่’ รวยได้จากซาเล้งคันเดียว สุภาวดี ไลลานี บูเตเลอร์ หรือนางบีภรรยา ดิมิทรี ปาสกาล เจอราอองรี บูเตเลอร์ หรือไอสติ๊ก เจ้าของแบรนด์ บี อี ซี Brand หรือแบรนด์นางบีที่โด่งดังบนโลกออนไลน์ กับการใช้ชีวิตแบบสาวบ้านนา ขายความฮากับสามีหนุ่มชาวฝรั่งเศส ช่วยกันทำมาหากินจนร่ำรวย เปิดบ้านหรูมูลค่า สามสิบ ล้าน นางบีเล่าว่า เธอเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ ครอบครัวยากจน โตมากับทุ่งนา และกองขยะ บ้านก็ไม่มีอยู่นะคะ ตอนเด็กๆพ่อแม่ก็พาไปหาเก็บขยะขาย ส่วนเสื้อผ้าพ่อแม่ก็ไปหาของคนอื่นมาให้นางบี และน้องๆใส่ ญาติพี่น้องของเราเองก็ดูถูกนะคะ พ่อไปเก็บดิกชันนารีเก่าๆ พ่อยื่นให้ พ่อหวังว่าสักวันหนึ่งหนูคงจะได้ใช้ นางบีน้ำตาคลอเล่าต่อว่า หลังจากจบม สาม ตัดสินใจเข้ากรุงเทพมาแอบทำงาน ยอมรับค่าจ้างที่ถูกกดให้ต่ำกว่ารายได้ขั้นต่ำ เพราะต้องการหาเงินส่งกลับไปให้ทางบ้าน อายุไม่ถึง สิบแปด ปีเขาไม่รับทำงาน ไปแอบทำงานตัดเศษได้ ค่าจ้างจากวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้วันละ แปดสิบ ก็ต้องยอมรับ เพราะว่าอยากทำงานอยากมีเงินช่วยเหลือครอบครัว นางบีบอกต่อว่า จุดเปลี่ยนที่ทำให้มีความคิดอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เกิดขึ้นหลังจากไปทำงานฝ่ายขายอสังหาริมทรัพย์ ที่จังหวัดภูเก็ต และได้พบรักกับไอสติ๊กสามีคนปัจจุบัน เวลาเราขายคอนโดขายบ้านได้ได้เงินเยอะนะคะ แต่ภาษีสังคมสูง เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอาง ปาร์ตี้ ไปเลี้ยงตอบแทนลูกค้า เพื่อที่จะได้ connection อื่นๆมาอีก ก็เลยไม่มีเงินเก็บ นางบีเคยผ่านการแต่งงานกับอดีตสามีชาวต่างชาติมาแล้ว และมีลูกด้วยกันสามคน ก่อนแยกทางกันเพราะทัศนคติไม่ตรงกัน เธอเล่าต่อว่าหลังจากจดทะเบียนสมรสกับไอสติ๊ก กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดมีความหวังว่าจะรวยได้กับการทำงาน แต่เมื่อลงมือทำจริงๆ ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่หวัง การทำนาต้องพึ่งพาปัจจัยหลายอย่าง จึงเปลี่ยนไปทำน้ำปลาร้าขาย ด้วยการไปขอยืมหม้อวัดมาต้มแบบบ้านๆ เพราะว่าไม่มีทุน ขวดก็ไปขอยืมพี่ที่รู้จักกันมาใช้ก่อน ก่อนเปลี่ยนไลน์ในการผลิต การผลิตครีมบำรุงผิวพรรณ กาแฟ โกโก้ชาเขียว เพื่อสุขภาพ ตามคำแนะนำของบุคคลที่ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจ อย่างที่หลายคนทราบว่าจุดเริ่มต้นของเธอนั้นไม่ได้สวยหรู มีเพียงซาเล้งเก่าๆคันเดียว จนตอนนี้เธอสามารถซื้อรถหรูหลายคัน ซึ่งเป็นหน้าเป็นตาให้กับเธอและครอบครัวอย่างมาก ต้องชื่นชมในความเก่งและความสามารถของเธอจริงๆ น่านับถือในความอดทนและพยายามมากๆ